สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเหรียญโปรยทานรูปถุงเงินถุงทองกันนะคะ วันนี้เราใช้ริบบิ้นกากเพชรสีทองเบอร์สอง ความยาวประมาณ หกสิบ เซนติเมตร แล้วก็มีโบ แล้วก็มีตะขาบ แล้วก็มีปืนกาว แล้วก็มีกรรไกรนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำริบบิ้นที่ตัดไว้ พับครึ่ง แล้วก็ทำฐานสี่ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง ทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง ทับเส้นที่หนึ่ง สอดเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม สอดเส้นที่สอง เส้นที่สี่ สอดเส้นที่หนึ่ง แล้วก็มาเอาเส้นที่สามใส่ไปในตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับ ก็จะได้ฐานสี่แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ทำเป็นฐานแปด พับริบบิ้นขึ้นไปข้างบน กดเลยค่ะ อันที่สองพับทับอันที่หนึ่งขึ้นไปข้างบน อันที่สามทับอันที่สอง อันที่สี่สอดอันที่หนึ่ง เสร็จแล้วก็จะได้เป็นฐานแปดแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็มาทำเป็นลูกส้ม หยิบเส้นไหนขึ้นมาก่อนก็ได้ อันที่หนึ่ง เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สาม เสร็จแล้วก็ปล่อยเส้นข้างล่างสุดลงมา แล้วก็หยิบเส้นถัดไปขึ้น ทับข้างบน เสร็จแล้วก็ปล่อยเส้นล่างสุดลงมา แล้วก็หยิบเส้นถัดไปขึ้นข้างบนทับข้างบน แล้วก็ปล่อยเส้นล่างสุดลงมา แล้วก็หยิบเส้นถัดไปทับข้างบน แล้วก็ปล่อยเส้นล่างสุดลงมา แล้วก็หยิบเส้นถัดไปทับข้างบน หมดแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยเส้นล่างสุดลงมา แล้วก็เอาเส้นล่างสุดต่อไป สอดเข้าช่องที่หนึ่ง คือช่องถัดไปตรงนี้นะคะ ออกช่องที่หนึ่ง ตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาเส้นล่างสุด สอดเข้าช่องที่หนึ่ง ออกช่องที่สองตรงนี้ แล้วก็เอาเส้นล่างสุด เหลือเส้นเดียว สอดเข้าช่องที่หนึ่ง ออกช่องนี้ ช่องที่สาม เสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับ ก็จะได้เป็นลูกส้มแบบนี้ เสร็จแล้วก็กลับแถบ เส้นที่หนึ่งนับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาใหม่นะคะ นับไปเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง นับไปเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ เส้นที่ห้า แล้วก็พาดลงไป เห็นชัดไหมคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ เส้นที่ห้า นี้ แล้วก็จับ พาดลงไป แล้วก็เอาเส้นที่สอง พาดช่องถัดไป เอาเส้นถัดมา พาดช่องถัดไป แล้วก็เอาเส้นถัดมา พาด สอดเข้าช่องนี้ ช่องที่พาดหมดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็สอดเข้าช่องนี้ ช่องที่หนึ่ง แล้วก็เอาเส้นถัดไป สอดเข้าช่องที่หนึ่ง สอดเข้าช่องที่หนึ่ง ออกช่องที่สองตรงนี้ แล้วก็เอาเส้นถัดมา สอดเข้าช่องที่หนึ่ง แล้วก็ไปออกช่องที่สามตรงนี้ แล้วก็เอาเส้นถัดมาสอดช่องที่หนึ่ง ไปออกช่องที่สี่ตรงนี้ แล้วก็เอาเส้นสุดท้าย สอดเข้าช่องที่หนึ่ง ไปออกช่อง ที่ห้าตรงนี้ เสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับ เสร็จแล้วก็กลับแถบ แล้วก็สอด ดึงให้กระชับแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็กลับแถบสอดเก็บริบบิ้น ตามลายริบบิ้นเลยนะคะ นับไปประมาณสามเส้น สอดเก็บไปเรื่อยๆ ทั้งแปดเส้น เสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับ เสร็จแล้วก็จัด เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ตัด ตัดเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมาทำจุก จุกใส่ตรงนี้ เอาริบบิ้นเศษที่ตัดนี่แหละค่ะ วาง แล้วก็ติดเทปใส วางเรียงกันไปเลยค่ะ เจ็ดอัน แล้วก็ติดเทปใส เรียงให้ด้านหนึ่งเท่ากันนะคะ อันที่ห้า อันที่หก แล้วก็อันที่เจ็ด ก็ได้แบบนี้แล้ว เราก็พับ ครึ่งประมาณครึ่งหนึ่งของเส้นหนึ่ง พับเป็นคล้ายๆรูปพัดนะคะ พับไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ ทีนี้เราก็เอาเทปใสมาติด ด้านใดด้านหนึ่ง เพื่อที่จะให้มันเป็นรูปพัด เสร็จแล้วเราก็ตัด ครึ่งหนึ่งของเทปใสที่เราติดไว้ อีกแถบหนึ่งเราก็จะตัดแหลมๆนิดนึง เฉียงเฉียง เฉียงแบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็กางออกมา ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาประกอบมาทากาวตรงนี้นะคะ ติดตะขาบเงิน ติดตะขาบ ติดตะขาบ โดยใช้ปืนกาวนะคะ จัดให้เสมอกัน มันจะได้สวย จัดเส้นตะขาบให้เสมอกันจะได้สวยนะคะ แล้วก็มาติดจุก หยอดกาวไปตรงนี้ แล้วก็ติดจุกเลยค่ะ กดไว้แป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็มาติดโบ หยอดกาวนิดนึงค่ะ ก็ติดโบไปตรงนี้เลย กดไว้แป๊บหนึ่งค่ะ ก็จะได้ถุงทองวิ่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 ง แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยค่ะ